มาครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม โตโยต้า สองคันนะครับผมนั่นเป็น Toyota Revo สองรุ่น ก็รุ่นแรกก็จะเป็น Revo จี อาร์ นะครับผมเป็น จี อาร์ ตัวแรกตัวที่สองจะเป็นตัว จี อาร์ เอส จะเป็นตัวปัจจุบันนะครับผมสองคันนี้ เป็นอะไรไปไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับผมทั้งสองคันเลย เจ้าของรถเนี่ยได้ตั้งชื่อรถด้วยนะครับผมว่าคันนี้ชื่อแตงโมคันนี้ชื่อแตงกวา แต่งสไตล์อเมริกันเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างคันนี้จัดทรง โช้คล้อยางวินกระจกไฟมาจากสุรพลสี่คูณสี่นะครับผมซึ่งงานออกมาแบบลงตัวทั้งสองคันเลยแต่ เจ้าของรถ ขาดไม่ได้ครับเรื่องความปลอดภัยระบบเบรกทั้งสองคันนี้ใช้ระบบเดียวกันเลยนะครับผมนั่นเป็น New Cayenne หน้าหลังนะครับผมหน้าหก pot ใหญ่หลังสี่ pot ใหญ่จะเลือกเป็น Derios ขนาดใส่หนึ่งร้อยสิบมิลนะครับผมหน้าแล้วก็หลังสี่ร้อยมิลเรามาดูกันดีกว่าไหม อันนี้ล้อนะครับผมล้อยางที่ลูกค้าทำมานะครับผมแล้วก็มีโช้คมีไฟมี rack หลังคา มีกระจกมีบันไดนี่ ซ่อนด้วยมีซ่อนด้วย ผมชอบอันนี้มากเลยครับงานของเขาทำมาสวยมาก นี่ ไงเฟี้ยวป่ะอันนี้ผมว่าเฟี้ยวมากนะงานนี้เฟี้ยวมากเพราะว่ามันไม่ต้องโชว์วิน แต่ว่ามันโชว์ทะเบียน ซ่อนวินอยู่ด้านในคือถ้าคนไม่รู้จริงๆอ่ะคนไม่ได้เล่นรถอาจจะไม่รู้หรอกว่าคันนี้มีวินถ้าไม่สังเกต มองเข้าไปลึกๆจริงๆนะครับผม ส่วนงานอย่างอื่นที่ทำมา ลงตัวหมดทุกอย่างเรามาดูเบรกกันบ้างดีกว่าครับมาลูกค้าบอกคันนี้ชื่อแตงกวาระบบเบรก New Cayenne นะครับคันนี้เลือกเป็นสีเขียวแลมโบนะครับผมเป็นสีตัวใหม่ที่เราเพิ่งมีเข้ามาก็จัดเลยครับสกรีน Brembo เป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้ก็จะเสริม ในเรื่องโทนสว่างขึ้นมานะครับผมเราไปดูคันนู้นกันบ้าง คันนี้เป็น New Cayenne เช่นกันนะครับผมแต่เลือกคาลิปเปอร์เป็นสีแดงแก้วนะครับผมหรือว่าสี Candy Red พี่จิมบอกมาพี่จิมบอกมาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียก Candy Red เลือกสกรีนเป็นสีบรอนซ์นะครับผมตัว Brembo ก็จะช่วยให้คาลิปเปอร์เนี่ยสว่างขึ้นก่อนหน้านี้เราเคยทำไป Candy Red เนี่ยเป็นสกรีนสีดำรู้สึกว่าปั๊มมันดูดุ แต่พอเป็นสกรีนขาวเนี่ยผมว่ามันดูสว่างขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลย ในเรื่องระบบเบรกเนี่ยเราไป test มาแล้วนะครับผม สุดยอดเลยเรื่องความปลอดภัย ส่วนระบบช่วงล่างที่เราได้ลองขับเนี่ย อยากจะบอกเลยว่า เฟี้ยวมากเลยครับ เหมาะสำหรับ การลุยป่าอย่างแท้จริง เซ็ตมาได้ดีมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงรถ ช่วงล่าง แล้วก็ตามด้วยระบบเบรก ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยก็คือพี่องศานะครับผม พี่องศาเนี่ยทำรถกับผมมา รวมสองคันนี้ด้วยก็ครบสิบคันพอดีนะครับผม แล้วเรามาลุ้นกันว่าคันที่สิบเอ็ดเนี่ยพี่องศาจะเอารถอะไรมาทำผมรอนะครับพี่คันที่สิบเอ็ดนี่จริงๆอ่ะก่อนหน้าคันนี้ พี่องศาได้เอารถตู้คอมพิวเตอร์เข้ามาทำกับเราล้อ ที สามเจ็ด แท้ก้านตรงมีชุดเบรกพเยน สิบแปด แซด อันนั้นก็ของพี่องศาเช่นเดียวกัน พอคันนั้นเสร็จปุ๊บก็มาคันนี้ คันนี้เสร็จปุ๊บก็มาคันนี้มาพร้อมกันเลย ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมาทิดอ๊อดเรื่องจัดทรงแนวสไตล์ถ้าเป็น โฟร์ wheel แบบนี้ผมแนะนำเลยครับสุรพล สี่คูณสี่ งานเฮียเนี้ยบจริงๆครับผมก็ฝากด้วยนะครับคลิปนี้เราจะลาไปกับเจ้า จี อาร์ และ จี อาร์ เอส นะครับผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะนะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะทำรถอะไรมีรถอะไรมา ให้เราทำความปลอดภัยจะมีความรู้แฝงมาไหมหรือจะมีแต่ความไร้สาระแฝงมาก็ฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบคุณครับไปละ